เรื่องเล่านาคา
ความฝันเกี่ยวกับองค์พญานาค
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เรื่องของความฝันก็ถือว่าเป็นความเชื่อและขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละบุคคล หลายครั้งที่ความฝันบอกถึงเหตุการณ์ล่วงหน้า เพื่อเตือนเราหรือบางความฝันก็มาพร้อมกับโชคลาภ นำพาความร่ำรวยมาให้เรา วันนี้จะมาพูดถึงความฝันที่เกี่ยวข้องกับพญานาค หากพูดถึงพญานาค เชื่อว่าทุกคนต้องรู้จักและรู้กันว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และมีตำนานความเชื่อมาช้านาน เป็นเรื่องเล่าเล่าต่อๆกันมา ถ้าหากได้ฝันเห็นพญานาค เชื่อว่าผู้ฝันจะได้รับการอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่ ได้รับลาภจากการเสี่ยงโชค ได้รับข่าวจากญาติผู้ใหญ่ที่อยู่ห่างไกล รวมถึงจะมีการติดต่อกับชาวต่างชาติ และยังเป็นสิ่งที่เชื่อถือมาแต่โบราณแล้วว่า เป็นความฝันที่มีความแม่นยำสูงมาก โดยเฉพาะผู้ที่นับถือองค์พญานาคอยู่แล้ว ถ้าได้นิมิตฝันเห็นองค์พญานาค หมายถึงท่านจะนำโชคลาภความโชคดีมาให้ พร้อมกับการปกป้องคุ้มภัยอันตรายต่างๆ ทั้งของผู้ที่ฝันและครอบครัว จะได้รับความคุ้มครองจากองค์พญานาคที่นับถือศรัทธา ความฝันเกี่ยวกับพญานาคแต่ละตระกูลก็มีความหมายที่แตกต่างกันออกไป ตีความหมายได้ดังนี้ หากฝันเห็นพญานาคสีทอง คือพญานาคตระกูลวิรูปักษ์ ทำนายว่า ญาติผู้ใหญ่อาจมีอิทธิพลหลายๆเรื่องในการตัดสินใจของคุณ มีดวงที่จะต้องเดินทางไกล ได้ลาภจากการพนันเสี่ยงโชค โอกาสแบบนี้มีไม่บ่อยครั้ง น่าจะลองเสี่ยงดูบ้าง หากฝันเห็นพญานาคสีเขียว คือพญานาคตระกูลเอราปถะ ทำนายว่า จะได้รับการติดต่อจากเพื่อนทางไกล หรือเพื่อนที่ไม่เจอกันนานจะเดินทางมาหา หากฝันเห็นพญานาคสีรุ้ง คือพญานาคตระกูลฉัพพยาปุตตะ ทำนายว่า จะได้รับโชคลาภ แต่ต้องระวังเรื่องสุขภาพ ระวังเรื่องคนนินทาให้เสื่อมเสียได้ ความฝันเกี่ยวกับพญานาค ช่วงอิริยาบถต่างๆ ก็ตีความหมายต่างกันออกไปดังนี้ หากฝันเห็นพญานาคหลายเศียร ทำนายว่า ต้องระมัดระวังตัวใช้ชีวิตอย่างมีสติ หากฝันเห็นพญานาครัดตัว ทำนายว่าจะชนะคดีความ ใครที่เจ็บป่วยอยู่อาการก็จะดีขึ้น หากฝันเห็นพญานาคเล่นน้ำ ทำนายว่าชีวิตมีความสุข หมดเคราะห์หมดโศก หากฝันเห็นพญานาคพ่นน้ำใส่ ทำนายว่าอยู่ในช่วงเคราะห์ร้าย ควรทำบุญทำทาน ใช้ชีวิตอย่างมีสติ หากฝันเห็นรูปปั้นพญานาค ทำนายว่าระวังข้าวของในบ้านเสียหาย และระวังเรื่องการสูญเสียเงินทอง หากฝันเห็นพญานาคเข้าบ้าน ทำนายว่ากำลังจะมีข่าวดีเรื่องบุตร และได้ลาภจากการเสี่ยงโชค เมื่อใดที่ท่านฝันเห็นองค์พญานาค เตรียมรับทรัพย์โชคลาภได้เลย หรือเรื่องการงานที่จะไปในทางที่ดีขึ้น และควรรักษาความดี หมั่นทำบุญทุกครั้งเมื่อมีโอกาส คิดดี คิดชอบ องค์พญานาคดลบันดาลโชคลาภแก่ท่านแน่นอน สาธุ